OHAYO ค่ะทุกคน รีวิวตัวอย่างอนิเมะวันนี้ขอเสนอเรื่อง Deep Insanity The Lost Child สำหรับใครที่เป็นแฟนอนิเมะสายไซไฟไม่ควรพลาด แต่ก่อนที่จะไปฟังรีวิวตัวอย่างอนิเมะสำหรับใครที่อยากจะรู้เรื่องราวโดยย่อของอนิเมะเรื่องนี้ก่อน สามารถไปหาดูคลิปของไอได้ทางบิลิบิลินะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เพราะในคลิปเนี่ยไอได้มีการเล่าเรื่องย่อและอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้ไว้แล้ว แต่ตอนนี้ถ้าใครพร้อมแล้วไปฟังรีวิวตัวอย่างกันเลย จากที่ได้ชมวิดีโอโปรโมททั้งสองตัว ที่มีการเผยแพร่ออกมา ก่อนที่จะมีการฉายให้เห็นตัวละครหลักต่างๆในอนิเมะจะมีการเกริ่นเรื่องราวมาก่อนว่าสิ่งที่เราได้เห็นและได้ฟังอยู่นี้ มันเป็นเพราะอะไร โดยจะมีเสียงผู้บรรยายเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นให้เราฟัง ซึ่งในความคิดเห็นไอไอว่ามันดีนะ มันเหมือนเป็นการเกริ่นให้เราได้รู้ถึงเรื่องราวคร่าวๆของเรื่องก่อน แล้วค่อยฉายไฮไลท์ให้เราดู ซึ่งกว่าที่เราจะได้เห็นตัวละครหลักเนี่ย ก็มีการฉายให้เราเห็นสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่เป็นอยู่ในเรื่องตอนนี้ มีการเล่นมุมสูงมุมต่ำให้เราได้ชม ฉากและสถานที่ต่างๆในเรื่องจากที่เห็นเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลย โดยเฉพาะฉากที่เป็นภาพมุมสูงของเมือง ที่มีถนนและตึกเยอะแยะเต็มไปหมด ปกติแล้วไอไม่ค่อยดูอนิเมะแนวไซไฟสักเท่าไหร่ แต่เท่าที่ดูจากเรื่องนี้ เอฟเฟกต์แสงต่างๆค่อนข้างดี การเคลื่อนไหวของเฟรมก็โอเค ที่จะติคงมีเพียงอย่างเดียวค่ะสำหรับตัวอย่างอนิเมะเรื่องนี้ คือทำไมทีมงานไม่ใส่เสียงพากย์ของตัวละครหลักมาให้เราได้ฟังสักหน่อย แต่จะว่าหน่อยก็หน่อยจริงๆแหละ จากวิดีโอโปรโมทแรกได้ยินแต่เสียงลมหายใจพระเอก อืม นี่สินะที่เขาเรียกว่าหน่อย แต่ยังดีค่ะที่ทีมงานยังใส่เพลงประกอบอนิเมะมาให้เราได้ฟัง ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบอนิเมะแนวนี้แล้วก็รอติดตามชมได้ในเรื่อง Deep Insanity The Lost Child สุดท้ายก่อนจะจากกันไปวันนี้ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวตัวอย่างอนิเมะเรื่องอื่น กดติดตามช่องนี้ไว้นะ และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย